กาลครั้งหนึ่ง มีผีสามตัวเป็นเพื่อนรักกัน เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกผีตัดสินใจจะสร้างบ้านอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งกัน
นี่พวกเองฉันว่าเรามาสร้างบ้านกันดีกว่า สร้างบ้านด้วยฟางดีไหม มันทั้งเบาเย็นสบาย แค่เอามาซุ่มซุ่มซุ่มแค่เนี้ย เราก็ได้บ้านละ ดีมะเศรษฐกิจพอเพียงสุดๆ
แต่ข้าว่านะ สร้างด้วยฟางมันดูไม่แข็งแรงเลยอะสร้างด้วยอิฐดีกว่าไหม แข็งแรงทนทานดีด้วย
เน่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 แต่ว่านะ เรามาสั่งบังด้วยไม้กันดีกว่า เพราะว่าไม้เนี่ยมันทั้งแข็งแรงทั้งเย็นสบาย อีกอย่างนะ ของพวกลือสองคงอ่ะ กว่าเราจะสร้างเสร็จนะอ้วกก็ตาละกึกใหม่ตาละกึกใหม่ตาละกึกใหม่อีกรอบแล้วอ่ะสีแล้วสีแล้วสีแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นฉันว่าเราก็แยกกันสร้างบ้านกันคนละหลังละกัน ใครอยากสร้างด้วยอะไรก็ไปสร้างไป ไปไปไป
ไล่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 
โอเค
ผีตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ผีตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ ผีตัวที่สามสร้างบ้านด้วยอิฐ ทั้งสามตัวอยู่ใกล้ๆกัน และไปมาหาสู่กันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง มีหมอผีออกไล่ล่าจะจับผีทั้งหมดมาลงหม้อ หมอผีได้เดินทางมาจนถึงบ้านฟาง ก็สัมผัสได้ว่ามีผีอาศัยอยู่ จึงเคาะประตู
<laughs> ข้าคือหมอผี เจ้าคือผีอะไรจงบอกข้ามา
ข้านั่นเหรอ ข้าก็คือพี่ ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้ สุดท้ายโดนงูฉกตาย
ผีชาวนา งั้นมาให้ข้าจับซะ
ไม่ ข้าไม่ยอมให้จับหรอก
ลีลาอย่างนี้งั้นต้องเจอนี่
เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับพิธี อยากทดลองเข้าสารเสกสักทีดุดุอย่างนี้ต้องจับให้เข็ด
ทันใดนั้น หมอผีก็ถล่มบ้านฟางพังลง ผีชาวนาจึงหนีไปอาศัยอยู่ในบ้านไม้
แย่แล้วแย่แล้วอะไรของลือเนี่ยหมอผีมา
หมอผีที่ไหนของลือลือนึกไร้สาระจริงๆ
ไม่รู้แต่พังบ้านเละหมดเลย
โอ๊ยเลือดต้องฝังกังวังมากเกินไปก็มาพูดจาอะไรก็ไม่รู้นี่นี่นี่ลือฟังเพลงนิ้วกับอ้วนดีกว่า
หมอผีได้เดินทางมาจนถึงบ้านไม้ ก็สัมผัสได้ว่ามีผีอาศัยอยู่ จึงเคาะประตู
ข้าคือหมอผี เจ้าคือผีอะไรจงบอกข้ามา
ถ้าลืออยากจะรู้ว่าก็จะบอกให้ อัวเป็นผีจอมยุก ออกเดินทางไปสู่ฟ้า หวังเพื่อที่จะตามหา ยอกวิชาที่หายไปแล้วดงผักตกเข้าบังเอิญมีกิ่งไม้กิ่งไม้เลยทิ่มตายเลยกลายเป็นผีอยู่ที่นั่ง
ฮึผีจีน งั้นมาให้ข้าจับซะ
ไม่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 ลือเป็นใครลือจะมาจับอัว
ลีลาอย่างนี้งั้นต้องเจอนี่
เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับพิธี อยากทดลองผ้ายันผีจีนดุดุอย่างนี้ต้องจับให้เข็ด
ทันใดนั้น หมอผีก็ถล่มบ้านไม้พังลง ผีชาวนาและผีจอมยุทธจึงหนีไปอาศัยอยู่ในบ้านอิฐ
หนีแล้วพวกเราหนีแล้ว
จ้าจ้าจ้ารีบเก็บของตรงนี้เลยนะ
บาบุกาพังหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย
พวกเราต้องซีกังหมกแน่ๆเลย
หมอผีมันจะมาแล้ว
เร็วๆๆสิ
หมอผีได้เดินทางมาจนถึงบ้านอิฐ ก็สัมผัสได้ว่ามีผีอาศัยอยู่ จึงเคาะประตู
มันมาแล้ว
ข้าคือหมอผี เจ้าคือผีอะไรจงบอกข้ามา
ข้าคือผี
หัวใจชำรุด มนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุด มนุษย์ค้างคาววันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป
ผีอินเตอร์ซะด้วย งั้น หมายข้าจับซะ
ไม่
ลีลาอย่างนี้ ต้องเจอนี่
เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับพิธี อยากทดลองกระเทียม100 ปีดูอย่างนี้ต้องจับให้เข็ด
แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีหญิงชราปรากฏตัวขึ้น
ช้าก่อน โอ้ยช้าไปแล้ว โอ้ยสนุกมากนะ โอ้ยหยุด เจ้าฟังข้า ความจริงแล้วอเมยลี่คือแม่ของเจ้า ซึ่งเป็นสหายรักของจางฟู่เหยียนหัวหน้าพรรคกิเลนขาวที่เก็บเจ้ามาเลี้ยงมา50 ปีก่อน ซึ่งจริงแล้วก่อนที่จะเจอเจ้าเสาเทียนชินแม่นาง14แห่งสำนักกิเลนขาวได้พบกับเจ้าข้างน้องนางไก่เมืองเสี่ยวหุนซึ่งเป็นที่ที่แสอิงน้าสาวพี่แม่ได้แนะนำให้ข้ารู้ซึ่งอันที่จริงแล้วข้าเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าเป็นลูกของอะ
เดี๋ยว สั้นๆได้ไหม
แม่มึงอะ
อ๋อ แม่
ฮะ แม่ ที่จริงลือคือลูกของอ้วนละเนี่ย อาตีน้อยของอ้วน
ท่านแม่ของข้า
อ้วนสู่อุตสาดังดงตามหาลือขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาในที่สุดอ้วนก็เจอลือแล้ว
แล้วหมอผีกับผีจอมยุทธก็สวมกอดกัน และทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดไป
ร้อยวันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่เก่า โลกดูว่างเปล่าทุกครั้งที่เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ ใจยังคอยละเมออยากฉุดดึงเธอให้คืนย้อนมา
เอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกครั้งครับผม ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผมซันครับ
สวัสดีค่ะ ไหมค่ะ
เราสองคนเป็นตัวแทนจากละครเวทีคณะมนุษยศาสตร์ครั้งที่ 25 นะครับ
ค่ะสำหรับละครของเรานะคะเป็นละครมนุษย์หรือที่เรียกกันว่า HUMDRAMA ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นโดยนิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์นะคะซึ่งเป็นละครเวทีเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลยค่ะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเอง
ใช่แล้วนะครับอยากถามความเห็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอเป็นคุณน้าข้างล่างแล้วกันนะครับ รู้สึกโอเคไหมครับ โอเคทำท่ากดไลค์
กดไลค์ค่ะ
กดไลค์อ๋อกด love เลยครับ โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
กด love เลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ยครับ เอาเป็นว่าละครเวทีของเราเนี่ยวันนี้เรานำมาได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะเนื่องจากขนาดของเวที บนการแสดงจริงบนเวทีของเรานั้น เรายังมีควันแดนเซอร์สุดเท่ prop และฉากสุดอลังการ และ light and sound สุดตระการตาเลยทีเดียวนะครับ ก็ อยากฝากทุกท่านให้ติดตามกันนะครับ
ค่ะและสำหรับโชว์ที่เพิ่งจบไปนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องของเราใดๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการจะติดตามเนื้อเรื่องของเราในปีนี้หรือว่าช่องทางการซื้อบัตรเข้าชมนะคะก็สามารถติดตามกันได้เลยค่ะเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook HUMDRAMA ค่ะสะกดให้ฟังหน่อย
มองปากซันนะครับ HUMDRAMA ฮัมดราม่าครับผม
ค่ะหรือว่า Twitter ค่ะ @humdramaku ค่ะสะกดค่ะ
@HUMDRAKU ฮัมดราม่า KU นะครับผม
ค่ะ
นอกไปจากนั้นนะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรของเราแล้วนะครับ ก็ต้องขอลากันนะตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเหนือสิ่งอื่นใดต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างโครงการหลวง และยังมี ห้างสรรพสินค้า Central World นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เราได้มาจัดแบบนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับผม
ค่ะและสุดท้ายนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ทั้งที่นั่งดูอยู่หรือว่าเดินผ่านไปผ่านมาค่ะหวังว่าพวกเรานะคะจะได้กลับมาให้ความสนุกสนานกับทุกท่านอีกนะคะ
เพราะพวกเราคือละครมนุษย์เราเข้าใจมนุษย์ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับ Lakorn Manud นะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบคุณน้องๆมากๆเลยทีเดียว